ผัดมาม่านะจ๊ะทุกคน
อุ้ยหอมมากโอเดหอมมากโอเดขอเนื้อหนึ่งใส่ผงด้วยได้ไหม
ผัดเอง จริงเหรอแม่
ได้ปะ
ได้
ด้วยได้ไหมยอม
ผัดมาม่าค่ะทุกคน
เนี่ยมันนี้ต้มไปเลย อันนี้เราออกเลยใช่ไหม
ผัดสวย
อ่าสรุปค่ะ มามาก่อนสองทุ่มแล้วกับสี่ทุ่มกว่า แล้วก็สี่คน
สี่คนเลยเหรอ
ใช่ค่ะสี่คนแล้วก็แล้วก็เด็กปวสนะ อยู่นครนายกแต่ว่าเด็กกรุงเทพอะเขามาไม่ทันเขามาวันนี้ไม่ได้เขาเลยส่งเด็กปวสที่ที่อายุต่ำกว่าประมาณ
ไม่ยังไงวันนี้ก็ต้องหนึ่งหนึ่งคนต้องให้มา
และสามคนก็รู้จริงกันเองสู้โอนไวนะวันนี้ดังหน่อยนะคะเออคลิปเมื่อกี้น่าจะอัดเนาะ
โอนไวหรือจะสู้อมไว
ความความแทนที่มาแม่ด้วยความแทนที่มาทางแม่ด้วยอัดแม่เลิศไปไหนเออใช่หญิงอัด
ไม่ต้องอัดตอนม่วนเลย
อัดตอนม่วนเลย
ตอนตอนใช่เลยเหรอ
มันดูแบบ
ไม่ไม่ดูเป็นแม่บ้านเมาส์มอยไง
มันไม่ได้
เลยเหรอต้องแบบไม่มาถึงต้องใส่ชุดราตรีทุกคนแล้วก็แบบเดินมาปุ๊บ
ราตรีหรือราตรีดอก
ๆอันนี้เราจะทำอะไร หมูกระทะเหรอ
ใช่จ้ะลูก
อันน้ำจิ้มเหรอลูกโอ้ยน้ำจิ้มเหรอแม่ลูก
ใช่ดูสิ
แม่ทำไมไม่ทำเก่งจังเลยอ่ะ
อะไรนะ
ไม่ทำเก่งจังเลยอ่ะ
อะไรนะ
ที่นั่งเยอะมากเลย
ใช่ไหม
เยอะใช่ก็รอผู้ชายไงสี่คน มันจะ
แม่
ใครทำพี่ของหนูไม่หนูจะเอา
อยากกินแล้ว
มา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 
ลูกชิ้นหนึ่งหมูหนึ่งหมูหนึ่งกระทะหมูอุ้ยอุ้ยดูดิน่ากินมาก แม่อะไรขนาดนั้นล่ะทำไมมาสายกว่าเพื่อนอะงงมาก เข้ามากันหมดแล้ว
ตื่นสาย
เออ งงมากตื่นสาย
ตื่นสาย ก็หาที่ซื้อเบียร์อยู่
อ่างงไปหมดโอ้ยมีเบียร์ด้วยลืมลืมเปิดก่อนเปิดถังก่อน เบียร์เยอะมาก
ซื้อในเมืองนครนายก
เออแม่ดูดิวันนี้เราจะดื่มน้ำเก๊กฮวยกันนะคะ ทุกคนค่ะดูดิ เยอะมากงงไปหมด บรรยากาศดีอ่ะ แม่จึงปะแม่เบียร์หีใหญ่มากแม่ดูดิ แม่เตียวยิงกุย
เปิด OnlyFans เมื่อไหร่คะ
ใช่ผัดมาม่าโดยหนูนะแม่น่ากินไหมดูดิหนูผัดเองโอ้โห
เมื่อกี้ที่เราเล่นไม่มีใครเล่นอะไรเลย
แม่โคขำมาก
เบียร์เมื่อกี้เราเล่นกันไม่มีใคร
หมูกระทะปะปุหมูกระทุปุปะอู้น่ากินจังเลย น่ากินจังเลย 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 น่ากินจังเลยเราเป็นกะหรี่ เราต้องกินกะหรี่ นี่คือดอกไม้งามจากหอบุพชาติไหนของหนูอยู่นี่หนูไม่กินหนูไม่กินสเวฟ
อีโอเด็กของมึงใช่ไหมเนี่ยใครเนี่ยสวิตช์เนี่ยวาง
ผัดมาม่าอร่อยจริงเหรอ
อร่อยมาก
ว้ายขอบคุณค่ะ แรงมาก
ยินดีด้วยค่ะพี่ได้ลูกสาวสองคนค่ะเอาไม่ใช่แย่เล่น
แม่หิวเหรอ
แม่หิว
แม่หิวเหรอ
พี่แม่หิวเหรอพูดแรงนะเนี่ย
ไม่จริงฉันไม่หิว ใครบอกว่าฉันหิวฉันไม่หิวนู่นไง
อ๋อมาแล้ว
เบลมาก คนหิว
พังไม่ถึง
ฟังอีกนะระบบอัตโนมัติอะไรเดินก็พังเตาก็พัง
อันดับต่อไปคือ
ห้อง
คาราโอเกะ
ต่อมาถึงเป็นบ้าน
แม่อิ่มแล้วเหรอ
นี่อันเนี้ยย่างอันนี้ได้นะเดี๋ยวแม่มา
เออเออย่างหมูย่างหมาย่าง
ลากเด็กเอ็นมา
ปิ้งลูกชิ้นแล้วจ้า น้องนุ่นปิ้งให้กินนะทุกคน
นี่นะคะทุกคนเตาถ่าน อุ่นร้อนๆค่ะ ลูกชิ้นปิ้งกับลูกชิ้นปิ้ง แน่นเวอร์ค่ะทุกคน
ดู หลายคนนั่งรอกินอยู่
ได้เลย
เป็นกำลังใจให้น้องนุ่นนะคะ
ว้าวแซ่บมากเลย
ไม่ทราบไหนรอโสดอันนี้สเปคแม่ส้มรู้เนี่ยสเปคแม่ส้มรู้คั้นนมเลยอะคั้นน้ำนมคั้นเลยทุกคน ต้องคั้นนมแล้วอีดอกนะ
ส้มเนื้อคู่มา
แม่ดูแลน้องด้วยน้องเขินทุกคน
อ่าวันนี้ดูแลด้วย
เนี่ยหนูดูแลทุกคนแล้วพยายามทำให้
ชื่ออะไรกันนะคะลูกตังเหรอตังน้องตัง
คนเนี้ยเนื้อคู่ส้ม
น้องตังอ้าวบอกเนื้อคู่ส้ม
อะวันนี้พี่ต้มหน่อย
ส้มตัง
อะเนื้อคู่
คู่หนึ่ง
เบิร์ดเบิร์ดอะเบิร์ดอะเบิร์ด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 เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนี่ก่อนน้อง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 นี่ก่อนอะวันนี้ก่อนอะเนื้อเนื้อใครเนื้อคู่ส้มไหมใช่ไหมเป็นส้ม
ทำไมไม่น้องก็ดูแลพี่
อันนี้น้องอะไร
นั่งก่อน
อันนี้น้องอะไรนะน้องใหม่
จะทำอะไรเกรงใจตำรวจด้วยนะ ตำรวจรวบนะ
อ้ำน้องอาน้องใหม่น้องอ้ำน้องอะไรฮะน้องมัดอ่า
แม่นี่งานแม่นี่งานแม่เอ็มเลยแม่เอ็มชอบไหมแม่แม่เอ็มหน้าแบบนี้ชอบไหมคมๆไทย
แม่ไม่กล้าคุยเลยอะ ยังไงน้องน่ารัก
น้องมาน้องอ้ามน้องใหม่ น้องตัง
ๆแล้วก็น้องอมเด็ด
ใครจะมาต้าน
น้องอมเด็ดอมเด็ดจริง ๆ นะ
เอาเอาเอาจานมาให้ลูกกินข้าวยัง
หนูกินได้เต็มที่เลยโลกตามสบายเลย
สบายสบายกินลูกชิ้นไหมลูกปิ้งลูกชิ้นไหม
นุ่น
ไม่ละคนกระเป๋าชมพูเมียใครบอกพี่ก่อน
แม่ยังไงอ่ะ
เป็นบริการที่ดีที่สุด
เอ อโซดาป้อนแล้วนุ่นนั่งแล้วอ่ะเอาผู้ชายมานั่งด้วยงงมากแรงอ่ะไม่นั่งไม่นั่งแล้ว
ป้อนให้พี่หน่อยเดี๋ยวป้อนให้
เออโซดาเอาแล้วอ่ะงงไปหมดเลยอ่ะทำไมต้องทำตัวร่านขนาดนั้นอ่ะแรงอ่ะ
ไม่ได้ทำอะไร
แม่ถามน้องสิน้องมีกี่นิ้ว
มีกี่นิ้วคะ
ยี่สิบเก้านิ้วหรือว่าเจ็ดนิ้วเออ
ห้าสิบสองนิ้ว
อ่าหนูอยากเห็นจังเลยว่าห้าสิบสองมันเป็นยังไง
จะดูไหมล่ะ
อ่าของแม่หรือของน้อง งงไปหมด
เบอร์เก้าสีม่วงอะประจำอืมมีเบอร์เก้ามีเบอร์อะไรนะเออพี่กินแต่ตอนเนี้ย
ไม่นุ่มลูก
แต่พี่ก็กินพี่ก็ใส่น้ำแข็งก้อนหนึ่งเหมือนกัน
จริงเหรอ หนูไม่กินน้ำแข็งแหละ
พี่ต้องใส่น้ำแข็งก้อนหนึ่ง
แม่เบียร์เป็นยังไงรสชาติไวน์มันเหมือนอันนี้มันเหมือนอันนี้ปะมันเหมือน
เอาจริงมาลูก อร่อยแต่ว่ามันก็เปื่อนคอนิดนึง
มัน มันอัดนานยังที่ฉันที่พี่พี่ไปอ่ะอ๋อเหรออ่ะคงนานแล้วแหละอีดอก
เบียร์ทำไมต้องกินเลเซ็กซี่ขนาดนั้นงงมาก
อะไรนะคะ
งงมาก กินเบียร์เออ
สุ เคยรับงาน
เออเพราะว่ามีอะไรอยู่ตรงข้ามหรือเปล่าแม่ แม่ดูแม่เบียร์ดูไม่ปกตินะแม่จีน
แม่ดูกินเลแบบ ปกติเนาะ
เออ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 เพื่อดาวดวงนั้นที่ฉันจะอยากเป็น
เพื่อดาวดวงนั้นที่โอเดตอยากเป็น